ก็เล็งๆอยู่ในแถวเนี้ย
อ่าแถวๆนี้เลยเหรอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
อ้าวแต่จริงเหรอกินเพราะหลายคนก็บอกแบบไม่เชื่อหรอกว่ากินจะโสด
โซ่โสดจริงๆค่ะอย่างที่บอกว่ากินค่อนข้างจะแบบ safe zone ของตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีปาร์ตี้กับเขาเท่าไหร่ไม่ค่อยจะไปปาร์ตี้ถ้าเห็นเนาะจะไม่ค่อยเห็นกินลงรูปแบบปาร์ตี้ซะเยอะน้อยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่แล้วเราเป็นคนไม่ดื่มด้วยอะไรเงี้ยแต่จะเป็นคนเมาดิบได้แต่จะไม่ดื่มเลยค่ะแล้วก็
อ่า แต่จะเที่ยว
ชอบอยู่กับบ้านอยากอยู่กับหมาอยากอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่
มันจะทำให้ไม่มีคนเข้ามา
จริงๆมีมีหมายถึงว่ามีคนแบบกินสดใช่ไหมมีคนนู้นคนนี้อะไรกินบอกว่า
อันนั้นนะ
อ่าแนะนำใช่กินบอกว่าแป๊บนึงตอนนี้ขอทำงานกับทำธุรกิจก่อนนะคะอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจอะไรเงี้ยเออ
แปลว่าจริงๆส่วนตัวคือเป็นคนปิดกั้นอ่ะ เราก็หันไปทางตรงนี้
ไม่ผู้ใหญ่เขา
ผู้บริหารผู้บริหาร ผู้
เออ
อย่าง
บริหาร
ต้องมาเพื่อคนนี้แหละ
ยุคนี้อย่างยุคนี้ดาราเขาพี่กรีน
ฮะ คะ
อย่างยุคนี้แบบดาราบางคนเขาเหงาจะเล่นแอปพี่กรีนแบบเล่นแอป
หมายถึงว่ากินมาร่วมงาน
ไม่กล้าคือกินไม่รู้ว่ามันจะเจอใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้อันนี้แอบ
กิน
แอบกลัวว่าถ้าเจอดีก็ดีไปถ้าไม่ดีอ่ะมันจะเป็นผลกับเราหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ใช่คนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขารู้ว่าเราเอ้ยเราเป็นดาราปุ๊บเขาจะมาหวังผลประโยชน์อะไรกับเราไหมรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดถ้าคุณมีภูมิคุ้มกันมากพอเล่นก็ได้ไม่ติดอะไรเงี้ยแต่สำหรับกินคิดว่ากินไม่ได้มีภูมิคุ้มกันมากขนาดนั้นแล้วก็ไม่อยากเอาตัวเองไปเสี่ยงในพื้นที่แบบนั้นด้วย
เราปิด
เออ
ค่อนข้างปิดเออ
ปิดเยอะเหรอคะ
กลัวการมีแฟนไหมเนี่ย
เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าแบบไม่ออกไปไหนใครแนะนำเราก็ปฏิเสธแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะหาเออ
introvert อยู่
อาจจะเพราะว่ามีเรื่องอื่นที่สำคัญมากกว่าที่อยากทำนะตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องงานอะไรเงี้ยมากกว่า
แต่
แต่ไม่ได้กลัวการมีแฟนใช่ไหม
ไม่ได้กลัวแต่ก็แค่เรารู้สึกว่า ตัวเราเองอาจจะยังไม่ดีพอด้วยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเราจะต้องปรับนิสัยของเราไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะเออมันจะมีด้านหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแบบยังไม่ดีมากพอเราไปเจอคนคนนั้นอ่ะเขาเขาเขาจะรับเราได้ไหม เขาจะโอเคกับนิสัยเราไหมรู้สึกว่าอยากจะโตกว่านี้นิดนึงหรือเรียนรู้มากกว่านี้นิดนึงก็เลยแบบ เออเดี๋ยวค่อยพอไปดูทุกอย่างแล้วเนี่ยวันนั้นเราค่อยกล้าที่จะเดินออกไปอะไรเงี้ยค่ะ
กินสด
กี่ปีแล้วนะ พี่จู
อ่ะ
กี่โสดมากี่ปีแล้วนะสามป่ะ สองปี
สองปี
อุ้ย
ครึ่ง
ผู้จัดการเขา
ครึ่ง
เก่งเนาะ
ละเอียดเนาะ
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
เราเราเออ
สองปีครึ่ง
สองปีครึ่งเลย
เพราะเราไม่ได้แบบ
ไม่ได้สนใจใช่ใช่สองปีครึ่ง
แต่มีไหมแต่มีมีคนมาจีบมาอยู่
มีมีมีเรียนเรียนคอร์สก็ต้องมีถูกปะเออก็เรียนมาตั้งหลายคอร์สเออ
เออ
แต่ว่า
เออแต่ก็ไม่ได้เลยสักคอร์สเออ <laughs> มันอยู่ที่บุคคลค่ะเออ
โอเค เออ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตะกี้นี้เสิร์ชหน่อยครับ
ไม่ฝากเข็มจีลงเข็มจีราต้องรอดเลยมั้งเลยเหรอเนี่ยเล่น
เขายังไม่มาเลยค่ะไปปีค่ะ
<laughs>